เบิ่งครับ รถรุ่นใหญ่ ท้องค้ำคันนาครับ เดี๋ยวจะเอารุ่นใหญ่มาดึงกันครับนี่ อันก็เรือมาอยู่ครับทางนั้น เบือนตายกันครับทางนั้น <laughs> ดูครับ กำลังมาดึงกันครับ มันอยากลมครับ นาแถวนี้มันสีลมๆ เนี่ย นะครับ ฟังเสียงรถ มาแล้วครับ มาแล้ว มาเบิ่งครับว่าสิเฮ็ดแบบใดครับ มันจังสิ คันนี้จังสิขึ้นจากคันนาได้ครับ ท้องติดคันนาอยู่ครับตอนนี้ นะครับ ถ้าเบิ่งครับผม เอาแล้วครับ ทำการซอยแล้วครับ มีแต่ M ครับ M ครับนี่ M62 กับ M60 ครับ เอ้า ไปกันครับมานี่ เอ้า ขึ้นแล้ว ขึ้นคันนาแล้ว โอ้ย มันขึ้นง่ายนะเนาะ บาดนี้เนาะ ไปแล้วครับ รอดตายแล้วครับ งานนี้ มีแต่คันใหญ่ๆ แต่ว่าติดลมครับ นาแถวนี้มันอยากดินเหนียวนะครับ สัวคันนาออกมานี่ สัวออก เอาละ โอ้ เนาะ ลึก ลึก ลึกครับ แถวนี้นาลมหลาย ขนาดรถใหญ่ๆ นะครับ นี่ยังบืนตายครับเนี่ย เอา มาดูบาดนี้ เอามา ขึ้น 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 ขึ้นคันนาเด้อ มาเบิ่งสิขึ้นได้บ่ครับคันนี้ เอาเด้อครับเด้อ เอาละ เอาเกียร์ละบาดนี้ ยกขาดไปแล้ว เวอร์แล้ว เอาเวิร์ด เวิร์ด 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 เอา ไปแล้ว โอ้ ขึ้นได้อยู่ครับพี่น้องครับ โอเคครับ ไปรับชมคลิปหน้าด้วยครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ